สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cherry Blossa ค่ะ วันนี้เราอยู่ในเกม The Sims FreePlay เหมือนเดิมค่ะ แน่นอนว่าวันนี้เราจะมาต่อกันในเควส A Christmas Warming นะคะ ในชุดที่ สาม เพราะว่าวันก่อนเราทำชุดที่ สอง ไปแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็เลยมาอยู่ที่สถานที่ที่เป็นบ้านพักของคุณซานต้านะคะ ชุดที่ สาม นี่เลยค่ะ เริ่มข้อแรกเขาบอกว่าให้เราไปที่สวนสาธารณะเลยนะคะ อ่ะโอเค พอเรามาถึงที่สวนสาธารณะแล้วเนี่ย เราก็ต้องเรียกซิมของเรามาด้วยนะคะ โอเค ไข่ลูกเขย โอเค พอมาถึงสวนสาธารณะแล้วผ่านแล้วนะคะ ไปข้อถัดไปเลยค่ะ ข้อนี้เขาบอกว่าให้เรานะคะคุยกับราชินีน้ำแข็งค่ะ ก็ราชินีจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่กดไปที่เขาเลยค่ะ แล้วก็ให้เลือกข้อนี้ไปเลย โอเค ผ่านแล้วค่ะ ถัดมาข้อนี้นะคะ เราจะต้องกดไปที่เครื่องเปลี่ยนสภาพอากาศค่ะ แล้วก็เลือกคำสั่งอันนี้ไปเลยนะ โอเค ผ่านแล้วค่ะ เรียบร้อย ข้อนี้หรอ จะใช้ซิมสามคนหรือว่าจะใช้คนเดียวกดสามรอบก็ได้นะคะ นี่ค่ะ กดไปที่โต๊ะตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ให้เลือกข้อนี้นะคะ นี่ โอเค ผ่านหนึ่งรอบค่ะ รอบที่สองกดเหมือนเดิมที่เดิมค่ะ รอบที่สามนะคะ โอเค พอเราครบสามรอบแล้วก็จะผ่านนะคะ ผ่านไปข้อนี้เขาให้กอดกับไอควีนนะคะ ราชินีนี่นั่นเอง เราก็ไปกดที่ราชินีค่ะ ปึ๊บ แล้วก็เลือกข้อนี้เลยค่ะ กอดกันกอดกัน โอเค เรียบร้อยค่ะ ข้อนี้เราจะต้องกดที่ราชินีค่ะ แล้วก็เลือกข้อนี้ไปเลย โอเค ถัดมาค่ะ เรามาที่ราชินีเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เลือกข้อนี้ค่ะ อ่า เรียบร้อยชุดที่สามของเราวันนี้ผ่านแล้วนะคะ เอ่อ ของรางวัลของเราน่าจะเป็น อ่า เป็นโต๊ะนะคะ โต๊ะข้างเตียงเล็กๆอะค่ะ ก็สำหรับชุดที่สามวันนี้นะคะ ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถทักไปถามรีได้ในแฟนเพจ Facebook นะคะ มีลิงก์อยู่ข้างล่าง แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปของรีเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้รีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ เดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันในชุดที่สี่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลี่ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย